ผมโดนไปแล้ว พี่คิดว่าพี่จะมองมุมได้เหรอ กลัวปะล่ะ ไม่กลัวอยู่แล้วพี่อะกลัวพี่กินอ่ะคนละแก้ว
ไม่กลัวคนละแก้ว
หกไปหมดหกไปหมด
ได้เดี๋ยวพี่กินก่อนพี่กินก่อน
ตอนนี้เรามาชงวิธี
กินก่อน
แมน
การ
กินแม่แก้วต่อไป
แม่งสิบ แมนแมนแม่งสิบพันแล้ว
ตอนนี้เรามาชงวิธีการชงนะครับ
สาบานพ่อตาย
เออ
ในใจ ผมกินแก้วพี่กินสอง
พี่ครับ
โดยบาร์เทนเดอร์สาวสวยนะครับผม
อ่า
ขอเล่าหน้าขอขอ
ผมกินสองพี่กินเอ้ย
ขอเล่าใจหมาให้พี่
เริ่มด้วยจากสเวฟนะครับ
โค้งเลยครับ
เล่าใจหมาเอาไป
ครับผม
นะครับเล่าใจมานะครับ
ย้อมใจก่อน
อ๋อผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ต่อตามยา
อ่าแล้วช็อกโกแลตไม่ช็อกโกแลตใส่ตอนไหนครับผม
พี่อ่ะ
นี่นี่
ช็อกโกแลตใส่ตอนไหนครับผม
คือเดียว
ไม่รู้เหมือนกันตามด้วยโซดา
น้ำมะนาวเลย
โคลาแก้ว
เอาเดี๋ยวผมสาธิตดูเดี๋ยวผมสาธิตดูตัว
ยากฆ่ากันเลยดีกว่าไหม
ทำให้
เออกิ๊กมะม่วงยังไม่ตอกเลย
กินดู อะไรเจ๋ง
ลืมอ่ะนั่นอ่ะ
นี่ไง
กระทิงแดงนะครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะเอาให้ครบไง
อะไร โอ๊ย
โอ้ยมีไทเกอร์อีกครับมีไทเกอร์มาบวกอีกนะครับผม มีเบียร์เข้ามาอีกมะนาวนะครับผม สามลูกที่ห้าแกงชิบหาย
ผมกินพี่กินนะ
จัดไปจัดไป มาแล้วมีด เอ้านี่ไงมะนาวโอ้ยเหี้ยหาไม่เจอ คาดกว่า ขอขอชิมอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
ห้ามพ่นใส่กล้องครับผม
ใช้ได้ใช้ได้
ดูหวานใช่ปะ แกนี้อะไรเขาขออะไรโมจิโต้อะไร
เอาสิ
เออเอาโมจิ
สาบาน
โมจิโต้มันเหี่ยวมากเลยอ่ะนอนนะ
ติด ใส่เถอะ พร้อมกันนะ ไม่ถือ พี่กิ๊กขออีกเป๊กนึงครับพี่
โดนมือมัน อะไรอ่ะ
ขอเป๊กนึงกินพร้อมกันกับพี่เอ
ดูมะนาวคนละ
อ่า
เกตเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เฮ้ย Cocktail kak kak
สดเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
Cocktail kak kak
นาย
รายการ Cocktail kak kak
ครับกลางถนนเลยไหมกลางถนนเลยไหม
ตามราคาเลยครับ
เฮ้ยรายการใหญ่คิดว่าเจ๋งมาเฮ้ยไอ้กูถ่ายรายการอยู่มึงถ่ายรายการอะไร Cocktail kak kak เนี่ย เอาละครับให้ผู้โชคดีได้ลองชิมดูนะครับผมไม่ไม่ยอมไม่ลองชิมนะผมมาตากล้องขอชิมครับผม
ไม่ไหวแล้วนะพี่เอ
ตากล้องขอยืมมาค่ะ
ผมก็กิน พอตายมา
หมาหมาแดกวะคะ
โอเคครับหมาหมาใจดำมากๆ
ไปไปไป จอ
พอพี่นะ
ร้องไห้ครับพ่อ
อันนี้เล่นเพียวครับผม
อ๋อ
จะเอาผมอ่ะจะเอาผมอ่ะ
มา เอาสมทบแล้ว
ไม่จบแล้วนะพี่อ่ะคนไทยเนี่ยเฮ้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 ยอะไรอ่ะพี่เฮ้ย
เฮ้ยโชว์หน่อยของใหญ่ของใหญ่
ไม่ทำ
อะไรอ่ะพี่
ของใหญ่มั้ย
ใช่สีขาว
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะนี่
เดี๋ยวแท็กไปให้อย่า
ไม่ไหวนะพี่
โวยเลยมาเออชามอ่ะ
แล้วจะหยุด
ชามชาม
มีเกลือ
นี่ไงอยู่หลังไอ้เอ๊ะเอาชามขอชามใบหนึ่งครับ อ้าว
หัวใจเต้นเลย
อันนี้ตอนนี้ถึงการเวลาช็อตแล้วนะครับ
เวลาช็อตครับผม
เวลาช็อต เดี๋ยวหั่นมะนาวก่อน
เกลือ มะนาวพร้อมเกลือพร้อม
โหดมาก
เรือใส่เกียร์เลยนะ
คนกินเผ็ดหมด
คนกินไม่พร้อม
เฮ้ย